What's up, Laos? Put your hands up!
เพื่อนพูดโคตรเยอะเลย
Clap your hands, clap your hands, everybody clap your hands! Put your hands up, hands up! 1, 2, 1, 2, 3, jump!
ก็สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเล่นสงกรานต์หรือว่า เล่นบุญปีใหม่กันนั่นแหละ <laughs> ว่านครหลวงนี่เขามีที่ไหนให้เล่นบ้างนะที่หลักๆที่บูธเขาจะชอบตั้งเยอะๆนะผมว่าน่าจะเป็นเส้นทางสีหอม และก็ เส้นทางของแคมป์ของนะจะมีแถวนั้นน่าจะมีบูธเยอะมากนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะขับมอไซค์กันนะครับ <laughs> เราจะขับมอไซค์กันไปกันนะครับเพื่อนๆนะว่ามันจะคึกคืนคึกคืนตะลื้นขนาดไหนนะครับเดี๋ยวไปรอชมกันเลยนะครับ ไปกันเลย Let's go เอาแล้วตรงนี้เล่นกันนะครับเพื่อนๆไม่น่าจะโดน ว่าแล้วเขาไม่ลดผมอ่ะ โอ้โหทำกันอย่างนี้เลย อันนี้ไม่ดีนะเพื่อน โอ้โหมาถึงตรงนี้รถติดเลยฮะโอ้โหน่าจะติดยาวแล้วครับเพื่อนๆดู เขาจะไขบอกรถมาปะ เขาน่าจะหลีกให้เรานะ เราขี่มือเดียวเซียนแล้ว โอ้โหที่จอดรถเต็มเลยอ่ะ เต็มเลยเพื่อนๆ โอ้โห จะจอดที่ไหนเนี่ย มอไซค์น่าจะซิกแซกได้นะฮะ โอ้โหเตรียมเลยอ่ะ ดูใครจะมานี่บอกเลยว่ารถเต็มแล้วเพื่อน ดูรถเต็ม เต็มแล้วเพื่อน เราต้องหาที่จอดนะครับเพื่อนๆนะ ต้องหาที่จอด โอ้โหรถโคตรติดเลยเพื่อนๆนี่รถอะไรอ่ะ
ขวามือเลยเด้อผ่ามือจักเด้อผ่ามือจัก จากขวามือเลย
เอา เราก็เสียบพอดีฮะแล้วก็ออกแล้วก็เสียบพอดีฮะ น่าจะจอดได้นะ
ไปรถเท่าไหร่
20,000 บ่20,000 บ่
แม่น มึงไปปีแหละ
แม่นได้ปีตัวน่ะ7877โอเค
5746
โอ้โหคนเต็มแล้วเพื่อนๆแล้วก็ได้ที่นะเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันนะฮะ วันนี้ผมมาคนเดียวนะฮะ ไม่มีผู้สาวมาไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างใน ดูฮะดูบูธโอ้โห ข้างในไม่น่าจะจอดมอไซค์ได้นะเพื่อนๆนะ ว้า ดูคนแม่งโคตรเยอะเลยเพื่อนๆ ตอนนี้คนโคตรเยอะเลยเพื่อนๆ โอ้โห คนโคตรเยอะเลย แล้วก็จะมีสไลเดอร์นะ มีสไลเดอร์ แล้วก็มีรถซิ่ง โอ้โห ตอนเด็กๆ อ่ะ ชอบขี่มากเลยรถซิ่งนะเพื่อนๆ นะ ก็จะมีคนมานั่งอยู่แถวนี้ด้วยนะ เดี๋ยวเราลงไปขี่รถซิ่งกันนะเพื่อนๆ นะ ว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะ ไม่ได้ขี่นานแล้วเพื่อนๆ นะ เดี๋ยวผมลงไปขี่ก่อน โอ้ ทางลงนี่จะเป็นไม้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ลง ປີ້เท่าไหร่ ປີ້เท่าไหร่ ซื้อปี้นะ เท่าไหร่ 25,000 ได้จักนาที
สองสามเพลง
สามเพลง โอเค ตอนนี้เราได้ตั๋วมาแล้ว เดี๋ยวไปรอคิวนะเพื่อนๆ นะ รอคิวนะ มานั่งนี้ก็ได้ นั่งนี้ก็ได้ เขาบอกว่าประมาณสามเพลงนี่แหละ ก็ไม่ได้ขี่นานแล้วนะ เดี๋ยวดู เสียงมันดังมากนะเพื่อนๆ นะ โอ้โห บอกว่าเสียงโคตรดังเลย โอ้ จะบอกว่าเสียงโคตรดังเลย เสียงโคตรดังเลย ดังมากเลย ถ้าทุกคนไม่อยู่ตรงนี้เราบอกเลยว่าแสบหูมาก ดู
จะมีสายไฟ โอ้ คนมาเลยเพื่อน คนมาเลยครับเพื่อนๆ หมดรอบแล้วครับเพื่อนๆ โอ้ โคตรสนุกเลย เดี๋ยวเราไปต่อนะ เดี๋ยวดู เนี่ยครับ หมดรอบแล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปต่อกันนะ โอ้โห ไม่เมานะครับเพื่อนๆ ไม่เมาฮะ ดูก็ดูคนครับเพื่อนๆ นะ
What's up, Laos? Put your hands up!
เพื่อน คนโคตรเยอะเลย
Clap your hands, clap your hands, everybody clap your hands! Put your hands up, hands up! One, two, one, two, three, jump!
เพื่อนๆ คือคนมันเยอะมาก เข้าไปไม่ได้เลย แบบคนมันเต็มอะ ไม่รู้ว่าจะเข้ายังไง เดี๋ยวผมจะไปหาอีกบูธนะครับ มันน่าจะมีนะ มีเยอะนะ ไม่ใช่แค่บูธนี้นะ ไม่ใช่แค่บูธเบียร์ลาวนะ น่าจะเยอะเลยแหละ เดี๋ยวลองหาก่อนนะ ตอนนี้ผมไปหามอไซค์นะ ก็ดูเพื่อนๆ เห็นอยู่แต่มันเข้าไม่ได้นะ คนมันเยอะมากเลย มันอัด คือแบบ เอาง่ายๆ คือแบบ มันแบบคนเยอะๆ แล้วไปอัดกันอะ เหมือนแบบบี้เข้ากันอะ มันไม่โล่งนะฮะ ตอนนี้ก็แบบ โอ้โห รถติดมากเลยเพื่อนๆ ดู ขนาดมอไซค์ยังติดอะ เรามาถึงบูธตัวนี้แล้ว รอเพื่อน ก็คือบูธตัวนี้น่าจะโล่งดีแล้วเพื่อนๆ นะ จะบอกแล้วเพื่อนๆ โอ้โห คนมันเยอะมากเลยครับเพื่อนๆ นี่ โอ้โห บูธข้างหลังผมก็คนเยอะนะ นี่ นี่ โอ้ แต่ว่าตรงนี้ที่ผมอยู่นี่ไม่มีรถนะ มันว่างๆ เลยนะ โล่งเลย อ่ะ ดู นี่ มันไม่มีรถนะ ไม่มีรถมาจอดอยู่นะ อันนี้ข้างหลังก็เป็นตึกร้างนะ ที่ผมบอกให้ทุกคนอ่ะ ตึกร้าง นี่ ก็เห็นประมาณนี้เลย ไม่มีใครกล้าอยู่นะตึกเนี้ย <laughs> อ่ะ ทางนี้มันก็ติดนะเพื่อนๆ นะ ทางนี้มันก็ติดนะ ดู โอ้โห คนแบบเยอะเลยอ่ะ
คนมันเยอะมากนะครับ ผมก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวหรือว่าข้าวเปียกนะครับ ข้าวเปียกหมูกรอบนะครับ <laughs> เพื่อจะกลับบ้านนะ โอ้โห ผมต้องทานข้าวเปียกหมูกรอบนะครับ
โอเคนะเพื่อนๆ นะ ผมก็จบด้วยการกินข้าวเปียกนะครับ <laughs> โอ้โห บอกเลยว่าคนมันยังเยอะอ่ะ โอเค คลิปนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปใหม่ว่าผมจะไปไหน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องผมด้วย สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ